ปีที่แล้วถูกเรียกก้องปทุมราชประมาณ 400,000 ครั้ง
ก็เลยเป็นก้องออนเนอร์
ใช่เป็นกล้อง Honor นะครับหลังจากนี้เรียกกล้อง Honor ก็ได้ครับผม
ก็คือก้องปทุมราชไม่หันแล้ว
ไม่หันแล้วเพราะว่าผมมองว่าไอ การตามมาติดๆมันไม่ถึงเราแล้วนะครับตอนนี้ มันห่างชั้นกันหน่อย
อ๋อ อันนี้แจ้งให้ทราบเลย
แจ้งให้ทราบเลยนะครับผม
ทราบเลยแล้วเราจะไปบอกคุณเบิ้ลอยู่ไหมครับว่านี่เป็นกล้องออนเนอร์แล้วนะ
ไม่บอกครับเพราะว่ามันไม่ใส่ใจผมอยู่แล้วครับไอตัวนี้ควบคุมยากครับผม
อ่ะต้องฝากหน่อยฝากมิตรรักแฟนเพลงหน่อยว่าฝากซื้อค่ะ
ครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับพี่น้องแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับจริงๆคือโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับคนใช้แรงงานคนที่มีรายได้น้อยแต่ต้องการของที่มีคุณค่ามีคุณภาพนะครับ Honor ตอบโจทย์ทุกอย่างทั้งถึกทั้งทนทั้งคุ้มค่าซื้อเครื่องเดียวใช้ได้หลายอย่างนะครับถึกก็คือในเรื่องของการตกยังไงก็ไม่แตกตกลงไปทุ่มลงไปนะครับทนมีแบตกว่า 6,600 แล้วก็มีรุ่นแบบว่าชาร์จเร็วด้วยคือเสียบแป๊บเดียวเวลาเราน้อยอย่างเงี้ยเราต้องไปทำงานต่อเสียบแป๊บเดียวก็สามารถเกือบเต็มได้เลยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ Honor X9 4 5G ครับ
ถามคอนเสิร์ตเจ้า
ครับ
ความ อ่ะเขาบอกว่าบัตรขายหมดเร็วแค่
โอ้ชั่วโมงนิดๆทีนี้ก็เลยขออนุญาตเติมอีกสัก 3,000 ใบตอนนั้นผมขาย18,000 ใบ เสร็จแล้วก็เลยขอเติมอีก 5,000 ใบ ก็เลยลากยาวไปถึง3 ชั่วโมงหมดครับ
แล้วสถานที่มันพอไหมคะ
สถานที่ปีนี้กว้างกว่าที่เดิม4 เท่า ครับขยายออก
จากไหนล่ะคะ
ที่ข้างๆกันนะครับขอเช่า ว่า ขอทำพื้นที่หน่อยนะเพราะว่า คนเราอยากให้คนที่มาเที่ยวไม่แออัดไปเพราะว่าปีที่แล้วแออัดมากเลยครับ
อย่างพอสเกลมันใหญ่ขึ้นบัตรมันขายเพิ่มมากขึ้นเราเอา
ครับ
อะไรนะประสบการณ์จากปีที่แล้วมาเพิ่มเติมหรือปรับปรุงอะไรยังไงบ้าง
ผมว่า ห้วยไร่อีลีน่า Music Fest เนี่ยห้วยไร่อีลีน่า Festival เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ผู้จัดและผู้มาเที่ยวอ่ะนั่งคุยกันหน้าต่อหน้าเลย คือแก้ตอนนั้นเวลานั้นมันเลยกลายเป็นเสน่ห์ว่าพี่ครับน้ำไม่ไหลเราต้องรีบไปเลยคือเขามีที่ร้องเรียนแล้วร้องเรียนกับคนจัดงานเลยคุยกับผมโดยตรงเลยมันก็เลยแก้ไขทันแล้วก็ถามว่า perfect ไหมเพียบพร้อมไหมความเขาเรียกว่าความเนี้ยบมันไม่มีจริงในโลก ความแบบสมบูรณ์แบบมันไม่มีแต่ว่าเราก็แก้ไขทันท่วงทีมันเลยกลายเป็นเสน่ห์
ห้องน้ำนะคะห้องน้ำ
ห้องน้ำปีนี้ปีที่แล้ว100 ห้องคิดว่าเยอะ ปีนี้เพิ่มอีก300เป็น400ห้องครับ400ห้องแล้วก็เจาะน้ำบาดาลเพิ่มอีก6 จุด แล้วก็ที่สำคัญคือเราเพิ่มไฟต่อไฟเพราะว่าปีที่แล้วที่มันไม่ทันเพราะว่าผมใช้ไฟเกษตร ทีนี้ก็ต้องแจ้งทางกรมไฟฟ้าคือเอาหม้อมาลง ครับคือเอาหม้อมาลงเพื่อให้จ่ายไฟได้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะแบบว่ามันดูดน้ำได้ทันถ้าดูดน้ำไม่ทันมันยังไงก็ไม่ทันครับน้ำมันขึ้นไปแล้วก็หาถังกักเก็บน้ำ ครับ
แล้วอย่าง detail อ่ะ
ครับ
detail ในคอนเสิร์ตมีอะไรบ้าง
รายละเอียดความพิเศษ
ผมว่านะอยากให้คนที่แบบไปเที่ยวได้เห็นเพราะว่า เคยได้ยินป๋าเต็ดแกพูดว่าการจัดงานคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนี่ยแค่ทำเรื่องประทับใจแค่3ช็อต แค่นั้นก็ถือว่าเป็นสร้างความประทับใจในทั้งหมดทั้งงานแต่ว่าเราเตรียมมาเยอะมากทั้งการต้อนรับการดูแลการเอาใจใส่แฟนๆที่มาอยากให้ไปสัมผัสแล้วก็งานศิลปะปีนี้จัดเต็มมาก ใช้งบ เยอะกว่าปีที่แล้วแบบอีกครึ่งหนึ่งเลยเท่าหนึ่งเลย
ต้องเตนะดูแล
ต้องเตดูแลเรื่องงานอาร์ตครับ
ค่ะแล้วหมู่มิตรรักที่ตรงความมีมาไหมคะแบบ
พี่มี่ตอนนี้คือด้วยสุขภาพของคนใกล้ชิดครับตอนนี้พี่มี่ก็เลยขอพักเบรกคอนเสิร์ตไว้ก่อนครับแต่ว่า
อ๋อที่ออกจดหมายมาบอก
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเราก็ไปกันครบแก๊งไม่ว่าจะเป็นพี่สิงโตนำโชค ต่างๆนานาแล้วก็มีพี่ๆรุ่นใหญ่ไปเยอะมากครับพี่โอมค็อกเทลก็ไปให้กำลังใจเพราะว่าค็อกเทลปีนี้คือไม่ได้มีคอนเสิร์ตจากการจ้างแล้วจะเป็นคอนเสิร์ตที่พี่ๆเขาไปทัวร์กันเองแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของค็อกเทลที่จะถึงนี้นะครับวันที่
อืม
30 31โปรโมทลูกพี่เลยขอโทษครับ
รู้สึกไงพอมาจัดมาครั้งที่3แล้วใช่ไหม
ครับ
คนคาดหวังมันเป็นยังไงมันอยากจะบอกคนที่เขาแบบว่า คาดหวัง
คือ ตามสโลแกนตั้งแต่ครั้งแรกครับความสนุกเรามีให้ความสบายไม่มีเลย
ให้เตรียมใจ
ให้เตรียมใจไปตั้งแต่ออกจากบ้านเลยครับคือมันกลางทุ่งนาจริงๆการเดินทางก็คือต้องลงเครื่องจาก อุดรลงเครื่องจากสกลนครเดินทางไปอีกชั่วโมงกว่า100 กว่าโลกว่าจะถึงงานแต่พี่ๆเขาก็ไปและส่วนมากครับคนที่ไปเที่ยวงานไม่ใช่คนในพื้นที่ อันดับหนึ่งในการซื้อตั๋วคือคนในกรุงเทพ
ที่ตั้งใจ
ที่ตั้งใจไปอันดับ2เชียงใหม่3ภูเก็ต4โคราช5เพชรบูรณ์เพราะว่ามันจะมีสถิติการซื้อตั๋วแต่ละสถานที่ครับ
แต่ดูเหมือนเราทำการบ้านหมดเลยนะหลังบ้านแบบว่า
เป๊ะเป๊ะ
ใช่ใช่ครับต้องทำสถิติเพราะว่า ทุกวันนี้งาน festival ปีที่แล้วมีอยู่408งาน
อืม
ใช่ครับทั่วประเทศ
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบไป
เราเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องสู้ว่าเราจะมีข้อดีข้อเสียอะไรที่จะไปสู้กับพี่ๆน้องๆเพราะว่าเรามีข้อเสียเยอะมากเพราะว่ามันอยู่ไกลมากห้องน้ำอะไรฝุ่น ขนาด เราชวนเพื่อนไปเรายังเขินอ่ะ
กลัวเพื่อนลำบาก
กลัวเพื่อนลำบาก ครับผม
อะไรอย่างบอกว่า คนก็เลยดราม่าเรื่องร้านที่เราเอามาตอบแบบว่าทำไมร้านมีแต่เพื่อนๆเราไม่บอก
ครับ
มีแต่หมู่กัน
มาช่วย
ครับปีที่แล้วเขาตั้งใจมากเขาคิดว่าคนมันเยอะโอเคคนมันเยอะจริงแต่ว่าร้านที่มาขายอ่ะ คือบางทีเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะไปซื้ออาหารราคาแพง ร้านที่เขามาขายเขาก็อาจจะตั้งราคาแพงหน่อยให้มันเหมาะกับ งานที่เขาตั้งใจมาเขาขายไม่ได้พอขายไม่ได้เขาก็ใส่ผมยับเลยเหมือนผมไปทำร้ายอะไรเขาผมก็แบบ
เหมือนหลอกเขามาอย่างนี้เหรอ
เหมือนหลอกเขามาอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเคงั้นเอางี้ดีกว่า เราขอจัดการเองดีกว่า เพื่อที่จะสบายใจเราด้วยเพราะว่าเราอะ
เข้าใจ
เครียดสุดไม่ใช่การบริหารจัดการแฟนเพลงบริหารจัดการหลังเวทีไอ้เพื่อนร่วมอาชีพนี่แหละ มันไปเมาอยู่ข้างหลังเวทีมันเลยไม่มีเวลาได้มา support พี่ๆหน้าเวทีเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจว่างั้นร้านค้าให้พวกผมขายกันเองดีกว่าเจ๊งก็เจ๊งกันเองเขาได้ตังค์ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกคนมาเที่ยวเขาไม่ได้จะไปกินอะไรขนาดนั้น คือสไตล์ของคนมาเที่ยวงาน fest คือฉันกินแค่อิ่มแต่ฉันยังต้องสวยต้องหล่อเพราะฉันมาขายของ ใช่ไหมครับจะไปกินอาหารเลอะเทอะหรือว่ากับข้าวที่มันจริงๆจังๆมันไม่ได้อย่างเช่นคนเข้าใจผิดว่า ไปเที่ยวอีสานทั้งทีต้องกินลาบก้อยจ้ำจุ
เอาไม่
ไม่เลยร้านลาบก้อยจ้ำจุปีที่แล้วเจ๊งบงเลยครับเนื้อที่ห้อยไว้ก็คือขายไม่ได้คุณลองคิดว่า เชี่ยภาษากลางเขาเอิ้นอย่างผมบอกแต่ว่ามันเหม็นมากมันคือขี้ของวัวครับขี้อ่อนของวัวแล้วจะให้คนที่มาเที่ยวงานเฟสกินเพี้ยเหม็นๆแล้วไปหาเพื่อน ใหม่แล้ว
อ่า
มันก็เป็นไปไม่ได้มันเลยกลายเป็นว่าอาหารพวกนี้ขายไม่ได้พอเขาเจ๊งเสร็จปั๊บเขาก็เลยมี feedback กับเราไม่ดีว่าเฮ้ยทำไมไหนบอกว่าอีสานแท้ทำไมอาหารอีสานขายไม่ออกเลย
ขอที่ไปที่มา
ใช่ใช่ขายออกกลับกลายเป็นลูกชิ้นย่างกับ ย่างปลาหมึกแห้งอย่างนี้ครับ
อ่ะแล้วอย่างพอมันเป็นของเราเองเราดูแลง่ายมากขึ้นมาที่แบบร้านค้าที่เรา request เองว่าจะมีร้านอะไรบ้างหรือมีอะไรบ้างที่เราเลือกมา
เราเลือกมาก็เป็นอาหารที่กินง่ายครับเราบอกเลยว่าส้มตำตัดออกไปเลยส้มตำคือบ่อเกิดที่ทำให้ห้องน้ำมันเต็ม คือใครอยากกินส้มตำไปกินงานอื่นงานก้องห้วยไร่อย่าไปเลย เพราะไอ้ส้มตำนี่แหละไอ้ตัวทำให้ห้องน้ำผมไม่พอ ก็เลยตัดส้มตำออกอะไรที่กินยากกลับกลายเป็นว่าขายพวกลูกชิ้น ไม่ต้องตัวเลือกเยอะ
จิ้ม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 กินกินอย่างนี้ง่าย
จิ้มจิ้มกินกินกินไม่ต้องเสียเวลารออาหารกว่าจะทำเสร็จย่างย่างย่างใส่น้ำจิ้มแยกย้ายเลือกอาหารที่กินง่ายราคาถูก
แล้วพอร์ตมันห้ามไหมคะ
ทุกอย่าง ห้ามเลยครับในพื้นที่คอนเสิร์ตแต่ก็ต้องบอกแฟนๆทุกคนว่าโอ้ยขอโทษครับช่วยเป็นหูเป็นตาเพราะว่า โอ้คน25,000 คนอ่ะมันอาจจะดูไม่ครบแต่ทีเนี้ยกติกาของเราคือเรามีการ์ด ที่ไม่ตักเตือนแล้วนะก่อนขายก็บอกแล้ว ขายก็บอกแล้วปีที่แล้วยังมีแบบว่ายังมาประกาศช้าหลังจากที่ขายเสร็จเราก็เลยคืนเงินแต่ปีนี้คือถ้าเกิดว่าท่านไปแอบสูบไม่ว่าจะในห้องน้ำหรือแอบเอาเข้างาน
สูบดูดอย่างนี้ฮะ
ดูดบุหรี่ทุกอย่างกัญชาอะไรที่มีควันที่รบกวนชาวบ้านอ่ะ เราจะเชิญออกแล้วก็ตัดสายข้อมือ ให้ไปพักผ่อน แล้วก็ดำเนินคดี
อ๋อมี
มีดำเนินคดีครับ
ก็คือมีตำรวจมาตั้งตรงนั้นเลย
มีตำรวจมาตั้งเลยเพราะว่าเหมือนเรามาสร้าง บรรยากาศใหม่กันเถอะครับเมื่อก่อนเราถูกปลูกฝังว่าการไปเที่ยวคอนเสิร์ตการดูดบุหรี่ผมเนี่ยโดน feedback มาว่าเอ้ามึงทำอาชีพนี้ทำไมรับบุหรี่ไม่ได้ก็นอนอยู่บ้าน
แอนตี้อ่ะ
เอ้า จำเป็นเหรอจำเป็นเหรอคนที่มาทำร้ายคนอื่นนั่นแหละนอนอยู่บ้านนะครับแต่ก็เราต้องเข้าใจเขาเพราะว่าดูดบุหรี่มันไม่ใช่เรื่องผิดแต่คุณควรทำในพื้นที่ส่วนตัวอย่าทำในพื้นที่สาธารณะครับ
อ่ะย้ำอีกทีว่ามันมีวันไหนอะไรยังไงเพราะว่าบัตรมันหมดแล้วคนที่มีบัตรในมือ
11 12 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับตอนนี้เราจัดเต็มมากแล้วก็ให้เตรียมเรื่องการแต่งตัวด้วยเพราะว่าหนาวสุดขีดมากเห็นว่าจะมีตัวเลขตัวเดียวเลย ครับในช่วงหน้าหนาวครับก็ยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณที่ไปเที่ยวบ้านผมทำให้เศรษฐกิจบ้านผมทำให้ชาวบ้านบ้านผมอ่ะเขาได้อยู่ได้กินมีเงินลงทำนาเงินทำปุ๋ย คือชาวบ้านธรรมดาให้คนไปนอนในบ้าน โฮมสเตย์ชาวบ้านไม่รู้ว่าโฮมสเตย์คืออะไรแต่เขาได้คืนละ 2,500 2 คืนได้เงิน 5,000 ชาวบ้านบอกว่าขายข้าวตั้งหลายกระสอบกว่าจะได้เงิน 5,000 แต่จัดงานมันไม่ได้นอน2 คืนนะครับส่วนมากคนจะไปนอน 4-5 คืน ก่อนและหลัง2 วันก่อนเดินทางนี้ครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ให้ความสนใจในงานของเราครับ
ปีนี้แน็กไปบอก
ไปครับแนคชาลีไปครับ
แล้วเพื่อนเป็น
เป็นไงบ้าง
กำลังใจไหมนะ
ผมบอกว่า ความเป็นพี่เป็นน้องอ่ะเรารักกันนะ แต่อะไรที่น้องทำที่มันดีน้องก็ต้องสานต่อไปแต่อะไรที่มันไปขัดใจหรือว่าทำอะไรกับคนเคลียร์ตัวเองเคลียร์ตัวเองทุกคนเกิดมา ทุกคนมีเพื่อนมีฝูงแต่ว่าเพื่อนฝูงนั้นควรอยู่ในตำแหน่งที่มันพอดี ซึ่งก็ให้กำลังใจน้องก็บอกว่าให้น้องไปเคลียร์ตัวเองในเรื่องที่น้องทำ
อืม อืม
เราไม่ยุ่งแต่จะให้เราเกลียด อย่ามากินข้าวบ้านกูนะ อย่าไปร้องเพลงบ้านกูนะ มันทำไม่ได้หรอกครับเป็นเพื่อนกันถึงเพื่อนเราจะทำผิดมหันต์เราก็แค่ได้แต่มองให้กฎหมายทำกันไปเราก็ได้มองแต่ไม่ใช่แบบว่าฮัลโหลเอ้ยเห็นไม่ดีเหรอเลิกคบกันนะเว้ย มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับแต่อาจไม่แสดงออกได้ชัดเจนเกินไปครับ
จริงๆมีคนแห่มาทัวร์ลงเราบ้างไหมกับเรื่องของแน็กอะ
ก็ดีครับเพราะว่าผมถึกทนคุ้มอยู่แล้วครับ
อะไรอะ
ที่ออเนอร์เอาผมมาเนี่ยเพราะว่าผมถึกทนคุ้มจริงๆ
อ่าอ่า
นะครับ จริงๆเรื่องราวเหล่านี้ผมมองว่า มัน 100% แหละมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดมีคนที่ไม่ชอบอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้เป็นนะครับแค่นั้นเองครับ
มีเตือนไหมเพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบว่าหนักหน่วงที่ทุกวันละอุ
ผมว่าเขาโตแล้วให้เขาคิดเองเถอะ เต็มที่ก็แค่วันนี้กินข้าวหรือยัง
อืม
หรือคำถามหลังไมค์ก็ เป็นไง ดีขึ้นยัง
อืมอืมอืม
เราก็จะไม่ก้าวก่ายเรื่องลึกๆเลยปล่อยเขาเพราะไม่ใช่เรื่องเรา
อืมอืมอืม อืมอืม
เราเอาไว้แค่เรื่องความเป็นเพื่อนพี่น้องกัน
อืม
ครับ
เราเป็นห่วงเขามากเลยนะเพราะว่า
ผมว่าด้วยความเป็นผมอ่ะเพื่อนผมคนไหนก็ตามเราเป็นห่วงเขาแหละแต่ความเป็นห่วงของเรามันไม่สามารถที่จะไปทำให้ใครดีขึ้นได้หรอก
อ่า
เพราะสุดท้ายแล้ว กรรมใครกรรมมันอ่ะใครก่อก็ต้องรับไปเองผมก่อผมก็ต้องรับเอง ใครทำผิดก็รับผิดชอบตัวเองไปแค่นั้นเองครับ
อย่างคนไม่ชอบเขาแต่เขาก็มาถามก้องว่าทำไมยังคบอยู่ตรงนี้
ผมว่า ชอบไปชอบมันอ่ะ
อ่า
ชอบใครชอบมันงูไม่มีคนชอบทุกคน
อืม
คนเกลียดก็มีแต่คนชอบก็มีเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบงูก็อย่าไปยุ่งกับงูเลยปล่อยงูมันเลื้อยไปเถอะส่วนใครชอบงูก็อยู่ในพื้นที่ของงูอย่าไปบอกว่าเอ้ยทำไมงูมันไม่ดีมึงยังไปชอบวะ
อืมอืม
อย่าไปก้าวก่ายกันแค่นั้นเองครับ
อืมแสดงว่าใน part ที่เราสนิทกับเขาเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงใน part
รู้เรารู้ตัวเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไงพี่ๆก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไง
อ่าอ่าอ่า
พี่ๆก็รู้ผมรู้ว่าพี่ๆรู้ว่าผมเป็นคนยังไง
อ่า
หน้าสื่อเป็นยังไงหลังสื่อเป็นยังไงหรือใช้ชีวิตยังไงพี่ๆรู้มันโกหกกันไม่ได้หรอกครับ
อ่าแสดงว่าการที่เขาจะมาครั้งนี้ก็คือไปม่วนจอยกันเลย
ม่วนจอยคนละต่างกรรมต่างวาระ เรื่องของมึงก็เรื่องของมึงไปแต่บนเวทีมึงต้องสนุกเพราะว่าเขามาเอาสนุกเขาไม่ได้มาสนดราม่าว่าเออดราม่าน้อยดราม่าน้อยไม่เขามาเต้นเขามามีความสุข
อ่า อ่าอ่า อ่าแล้วเขาเตรียมยังไงเขาเตรียมโชว์ไปยังไงหรือ
เขาก็โทรไปบอกผมว่าเขาอยากจะร้องเพลงอะไรแล้วดนตรีผมก็ซ้อมไว้
มีแจ้งให้ทราบไหม อ่า
แต่ผมก็คาดหวังว่าเขาจะแต่งตัวดีๆหน่อยเพราะว่า
ที่แรกเขาใส่
ใส่เกงบ็อกเซอร์แล้วก็เสื้อไม่รู้ไปเก็บมาจากไหนแล้วก็รองเท้าแตะ
อ่า อ่า
ครับ
ปีนี้มัน25,000คนนะ25,000คนเขาต้อง
ยิ่งกว่าบิ๊กเมาน์เทนอีกเยอะ
เออ
มันเหนือการควบคุมของเบิ้ล ปทุมราชอีกครับไอเนี่ย ครับแล้วก็เลยปล่อยมันเถอะแล้วแต่มันแล้วกัน
จริงเหรอ มีมากกว่าเบิ้ลอีกเหรอ
ใช่ครับแค่ว่าปิดจูขึ้นเวทีก็แล้วกันกลัวตำรวจจับ
เอาทำไมเอากวนอาจารย์เหรอ
กลัวอาจารย์แต่ถ้าอยากจะทำก็แล้วแต่นะโตๆแล้ว
อ่า
อารมณ์นั้นครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
อินเสิร์ตครับ